สวัสดียามเย็นนะครับผมมื้อนี้ผมก็สิมารีวิวพิณให้เบิ่งนะครับผม เสร็จใหม่ๆนะครับผม เป็นพิณโปร่งไฟฟ้านะครับ โปร่งไฟฟ้าไม้รักนะครับผมหรือว่าไม้น้ำเกี้ยงนะครับผมนี่นะครับ สามคอนแทคนะครับสวยๆงามๆเลยครับผม ครับผม ยองสแตนเลสนะครับผมนะครับ คอนแทคก็สิเป็นคอนแทคคู่กับคอนแทคเดียวนะครับหรือว่าสิเอิ้นสามคอนแทคนะครับผม นี่ก็สิเป็นลายนี่นะครับครับรูปหัวใจแล้วก็มีจุดตรงกลางนะครับผมวงกลมนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับเสียงนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงปกตินะครับถ้าว่าตบขึ้นก็จะเป็นเสียงสูงนะครับผมถ้าตบลงก็จะเป็นเสียงต่ำนะครับผมปรับเสียงนะครับแล้วแต่มักนะครับก็จะเป็นอ่า volume นะครับผมโทนเสียงนะครับ ครับนี่เสียบสายแจ็คนะครับผมครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งสีไม้นะครับผม อันนี้จะเป็นไม้อ่าไม้ท่อนเดียวนะครับไม้น้ำเกี้ยงท่อนเดียวบ่ต่อคอนะครับผม ครับ ครับบาพิณก็สีอ่าย้อมเป็นสีดำนะครับผม บาพิณอ่าส่วนมากนี่อ่าของผมสิเฮ็ดเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับแล้วก็ แล้วก็ทาสีดำใส่นะครับผมหรือว่าย้อมสีดำนะครับผม นะครับแล้วก็ติดโน้ตให้นำนะครับผมนี่นะครับ ลูกบิดก็สิเป็นลูกบิดสแตนเลสนะครับผม สามสายนะครับนี่นะครับลูกบิดครับผม ครับ หัวก็สิเป็นหัวอ่าหัวพญานาคนะครับผม นี่ครับ หัวพญานาคครับสีขาวนะครับผม ไม้มูกนะครับผมหัวพญานาคก็สิเป็นไม้มูกนะครับ ครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมสิรีวิวเสียงให้ฟังนะครับผม นะครับผมก็สิมารีวิวเสียงให้เบิ่งนะครับผม อาจารย์มือพิณนะครับตั้งเสียงก่อนนะครับ ครับผม ยาวครับอาจารย์ ครับฟังเสียงนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการลองเสียงให้ฟังนะครับผม สำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับผมผ่านเบอร์โทรอันด้านล่างคลิปเลยนะครับผมก็สิแปะไว้ให้นะครับผม แล้วก็ลิงก์แชทผมก็สิแปะไว้ให้สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับผมนี่นะครับ โปร่งไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ